สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ก็ จะ4 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ เป็นแบบนี้มา3 วันแล้วครับผมก็เลย ไม่ได้ ไปไหนเลยครับอยู่แต่กับสวนนะ ก็ เหมือนเดิมครับวันนี้ก็ มาทำโคนต้นฝรั่งนะ ก็ กะว่าวันนี้จะเอาแถวนี้ให้เสร็จครับ เหลืออีก5 ต้น ดินก็ สาหัสนะเมื่อกี้เหมือนฝนจะลงนะครับแต่ว่า ก็ลง นิดนึงแล้วก็หยุดไปละ ตกแบบ หลอกเราให้เราดีใจนะ ก็ดินก็แห้งแล้งนะครับแห้งแล้ง เหมือนเดิมก็ ค่อยๆขุดไปครับ พอดี คุยไปเรื่อยนะเพื่อนๆก็อยาก ถ่ายคลิป ให้มันมีคลิปลงนะครับ ก็ นี่มาดูชุด ฝรั่งชุดนี้ก็ปลูกไปประมาณ3 เดือนนะครับ ก็ ติดลูกครับแต่ว่าเด็ดทิ้ง แล้วก็กิ่งสวยเลย กิ่งสวยกำลังสวยเลยครับเดี๋ยวมาตอน เอาเลยดีกว่าครับเพราะว่ายังไงก็ยังไว้ไม่ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อย ปล่อยให้เขาโตหน้าฝนนะครับ ตอนช่วงนี้ก็ น่าจะประมาณ2 เดือนนู่นแหละครับน่าจะออกรากนะ มันออกช้านะครับ ออกช้ากว่าหน้าฝนเนาะก็เดี๋ยวมา เผื่อเราตอน เนี่ยตอน ได้3 กิ่งนะครับ แล้วเผื่อเขา จะแตกข้างล่างเป็นพุ่มนะครับ เหมือนเราทดไปในตัวนะ ก็น่าจะได้ เป็น10 กิ่งอยู่ครับชุดรุ่นนี้นะ ตัดยอดไป รอบหนึ่งครับตัดยอด แล้วก็นี่เขาแทงกิ่ง ขึ้นมาได้ จริงๆจะเลี้ยงให้เป็นทรงพุ่มก็ได้นะครับแต่ว่า ก็เดี๋ยวตอนก็เหมือนเราจะได้ไม่ต้องเสียกิ่งไปนะครับเพราะว่า อาจจะต้องใช้ถึง200 กิ่งนะครับ เพื่อที่จะไปปลูกอีกแปลงหนึ่งนะครับน้ำก็ไม่ค่อยมีนะครับก็เดี๋ยวจะใช้ วิธีเนี่ยครับเดี๋ยวจะแปลงนู้นก็ว่าจะใช้วิธีนี้แหละครับ เดี๋ยวจะหาโอ่งแบบ โอ่งปูนใหญ่ๆครับพอดี บ้าน น้องสาวก็ให้มา2โอ่งนะครับแต่ยังไม่มีปัญญาไปขนเลย ก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับเดี๋ยว หาทางนะหาทางเอามาให้ได้ ต้นไม้ก็ได้น้ำ เหมือนได้ไอฝนไปครับ2 วัน ที่ผ่านมาก็ตกช่วงเวลานี้ครับตกนิดนึง ดินไม่ได้เปียกหรอกครับเพื่อนๆดูนะครับ ดินข้างๆที่ขุดเนี่ยแข็งโป๊กเลยครับ ก็ ชมบรรยากาศครับ ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะ เดี๋ยวพอดีมีหมัก ทำ หมัก ขี้ควายไว้นะเป็นปุ๋ยคอก เดี๋ยว ทำคลิปแบบปลูกผักมั่งดีกว่าครับ วิดีโอนี้ก็ พามาชมเนาะชมสวน ถ่ายแต่ฝรั่งนะช่วงนี้ครับเพื่อนๆ ก็ วิดีโอนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ